ไปเที่ยวเองไม่ได้เดี๋ยวพาไปเที่ยวทิพย์เพราะอย่างที่บอกไปว่าจะพาไปดูภูเขาหินปูนหนึ่งเขาบอกว่ารูปร่างหน้าตาแปลก
ครับ
เหมือนพญาวานรเหมือนจริงๆคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
อุ้ย
ประธานกลุ่มเที่ยวไทยไปชมพูพร้อมด้วยชาวบ้านในกลุ่มเที่ยวไทยไปชมพูเขาออกเดินสำรวจป่าชุมชน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นป่าสงวนด้านหลังหมู่บ้านบ้านชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเตรียมที่จะจัดกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนส่งเสริมการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าหลังจากสถานการณ์นี่
โอ้โห
แบบนี้เลยเหมือนจริงไหม
เหมือน ดูด้านข้างนะนี่
อันนี้เหมือนจริงๆใช
มีสันจมูกมีร่องปากนะฮะมีโหนก่แก้มอ่ะ
คือก้อนหินตรงนี้นะคะเขาเจอหลังจากกำลังเดินสำรวจอยู่เตรียมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมแต่ว่าเดินได้ประมาณ1.5
ครับ
กิโลค่ะเขาก็สังเกตเห็นกลุ่มหินบริเวณตีนเขาหินปูน
ครับ
มันมีรูปร่างหน้าตาแปลกกว่าหินอื่นๆ
เหมือนนะ
บางคนก็บอกว่าคล้ายพญาวานร
ครับ
บางคนก็บอกว่าเหมือนยักษ์คือแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนซึ่งชาวบ้านที่ไปสำรวจเนี่ยก็ต่างถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะเนื่องจากเนี่ยเขาถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติรังสรรค์จริงๆแล้วเคยสำรวจมาก็หลายครั้งด้วยกันยังไม่เคยเจอหินปูนที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกแบบนี้เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าโควิดผ่านพ้นไปนะที่ตรงนี้ต้องเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวต้องไม่พลาดมาเซลฟี่กับเขาหินปูนพญาวานรอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ โอ้โหนี่พิษณุโลกก็จะมีหินเนี่ยฮะพญาวานรแล้วนะเหมือนทางอีสานใช่ไหมที่เป็นมีงูเหมือนนาคานาคีนะนะ
อ๋อ ใช่ ตรงนั้นเป็นงูทางนี้เป็นลิงอะไรอย่างนี้แทน
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับในอนาคตนี้นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ